สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำขนมไทยหาทานยากกันอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าขนมก้านบัวค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ด้านนอกก็จะกรอบๆแถมมีน้ำตาลเคลือบแบบนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 250 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 15 กรัมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้นก็นำตัวแป้งน้ำตาลแล้วก็ผงฟูค่ะ มาร่อน 1 รอบค่ะ พอเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนนะคะ คนๆเขาให้เข้ากันอีกสักรอบนึง แล้วก็ทำหลุมๆไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำมันค่ะ เป็นน้ำมันพืชตัวไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สำหรับน้ำมันที่เราใช้วันนี้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใส 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ไข่ไก่นะคะจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่บ้านมีเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้เราใช้เบอร์ 2 ค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้มือนวดแป้งแล้วนะคะ เวลาเราทำขนมนะคะ มือเราต้องสัมผัสแป้งดีที่สุดค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะทยอยเทหัวกะทิลงไปค่ะ ตัวหัวกะทิเนี่ยให้ทยอยเทลงไปนะคะ วันนี้เราใช้หัวกะทิ 55 ml ค่ะ อาจจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้แล้วแต่ความชื้นนะคะของตัวไข่แล้วก็ของเหลวต่างๆที่เราใส่ลงไปนะคะ อาจจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ จากนั้นนะคะเราก็นวดให้แป้งของเราเข้ากันค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ แป้งนะคะที่ได้จะต้องนุ่มๆแบบนี้นะคะ นี่ไม่แห้งเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาเขาไปทอดนะ ถ้าแป้งแห้งเดี๋ยวตัวขนมของเราจะแตกค่ะ จากนั้นก็ใช้แรปปิดไว้พักไว้ 20 นาที พอผ่านไป 20 นาทีนะคะ แป้งที่ได้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ จะต้องเหนียวๆนุ่มๆหนืดๆแบบนี้นะคะ นี่เนื้อแป้งต้องได้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งของเรามาตัดนะคะ เวลาตัดเนี่ยไม่ต้องตัดให้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ให้ชิ้นพอประมาณก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปคลึงนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่มากเวลาเราคลึงเนี่ย ถ้าเขายาวเกินไปเนี่ยเวลาเราคลึงมันจะลำบากค่ะ จะทำให้เราคลึงช้านะคะ เนี่ยตัดเนี่ยขนาดนี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งจนเสร็จเลยนะคะ พอเราตัดแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำมาคลึงค่ะ ในส่วนของแป้งที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ ให้เรา หาผ้ามาคลุมหรือพลาสติกแรปคลุมไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งเนาะ จากนั้นก็คลึงค่ะ เอาขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้เราจะคลึงให้ขนาดเนี่ยเล็กกว่านิ้วก้อยสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่ได้อยากให้ตัวขนมใหญ่มากนะคะ พอเราคลึงได้ขนาดที่ต้องการแล้ว จากนั้นเราก็ตัดค่ะ ความยาวในวันนี้จะตัดประมาณสัก1นิ้วนะคะ เนี่ยเราก็คลึง สำหรับความยาวก็แล้วแต่ชอบ ใครอยากได้ตัวเล็กตัวใหญ่กว่านี้ก็ตัดได้ตามชอบเลยนะ พอเราตัดเสร็จแล้วก็นำเขาไปลงทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้ทอดด้วยไฟอ่อนนะคะ เขาจะได้สุกทั่วถึงกัน หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้ตะเกียบคนๆนิดนึง ให้เขาได้ความร้อนทั่วๆค่ะ ทอดจนกว่าเขาจะเหลืองประมาณนี้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงเลยแหละในการทอดนะคะ เพราะเราทอดเขาด้วยไฟอ่อน ประมาณ 8-10 นาทีเลยนะคะ ช่วงทอดนี่คือต้องใจเย็นๆเลยนะ หลังจากนั้นก็ตักพักไว้สะเด็ดน้ำมันดีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพักตัวขนมของเราไว้ก่อน เราจะไปทำน้ำตาลคลุกกันค่ะ ให้เรานะคะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป1ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ครึ่งถ้วยตวง เคี่ยวตัวน้ำตาลของเราด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ คนเขาตลอดเลยนะ คนเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนจนกว่าเขาจะเดือดนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ฟองเขายังไม่หนามากนะคะ ยังไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคนจนกว่าฟองเขาละเอียดหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ตัวต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมซอย อันนี้ตามชอบค่ะ สำหรับวันนี้เราใส่ไปประมาณ 25 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ คนตัวต้นหอมของเราให้สลดดีก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักนาที2นาที พอได้ที่แล้วนะคะ น้ำตาลได้ประมาณนี้แล้ว เราก็นำตัวขนมของเราค่ะ เทใส่ลงไปเลย คลุกนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ คลุก ให้ตัวน้ำตาลเคลือบตัวขนมของเราดีนะคะ อาจจะต้องใช้2อันนะคะ เพราะว่าจะคลุกได้ง่ายขึ้น พอน้ำตาลเคลือบขนมของเราทั่วแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แต่ว่าเราต้องคลุกต่อนะคะ คลุกจนกว่าเขาจะเป็นเกล็ดแบบนี้เลย หลังจากที่เราปิดไฟแล้วอะค่ะ เขาก็จะเริ่มเป็นเกล็ดได้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็เป็นเกล็ดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมก้านบัวของเราเป็นไงคะ น่าทานมากๆเลย จะบอกว่าขนมก้านบัวเนี่ยนะคะ สามารถเก็บได้นานเลย แต่ว่าก่อนจะเก็บเนี่ย ให้เรานะคะ ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะ เย็นสนิทเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ให้เรียบร้อย ก็จะสามารถเก็บไว้ทานได้นานเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ